อย่ามา ผมแค่อยากพูดกับคุณ พูดเสร็จก็จะไป ผมเอาของมาให้คุณ ข้างในนี้ มีโฉนดกับบัตรธนาคาร เป็นของที่แม่คุณเก็บไว้ให้ ผมรับไม่ได้ ผมเซ็นสัญญาหย่าไว้แล้ว อยู่ในซองเดียวกัน อีก5 นาทีคุณค่อยออกมานะ
ฉันไม่เอา คุณเคยบอกไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เราแต่งงานกันแล้ว เป็นทรัพย์สินร่วมกัน ตอนนี้คุณกำลังต้องใช้เงินนี่ ถึงแม้ว่าบ้านเก่าจะถูกทุบทิ้ง แต่ก็มีเงินชดเชย คุณเอาไปใช้เถอะ
ต้องให้พูดอีกกี่ครั้งถึงจะเข้าใจ พวกเราหย่ากันแล้ว ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของผม ผมจัดการของผมได้
ฉันเข้าใจแล้ว คุณอยากหย่ากับฉันเพราะเรื่องนี้ใช่ไหม ถ้าเรายังเป็นสามีภรรยากัน เราก็ต้องแบกรับหนี้สินด้วยกัน คุณไม่อยากให้ฉันจ่ายหนี้ด้วยกัน นี่ก็คือเหตุผลที่คุณจะหย่าใช่ไหม
อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย
งั้นบอกมาสิ ทำไมถึงอยากหย่ากับฉันล่ะ ยังไงฉัน ก็ไม่หย่าหรอก ฉันจะฉีกสัญญานั้นทิ้งซะ
มีสติหน่อยได้ไหม ยอมรับความจริงหน่อย เราหย่ากันแล้วนะ ผมไม่ได้รักคุณ จะให้ย้ำอีกกี่ครั้ง
แต่ฉันรักคุณนะ
โยโย่ คุณชอบเงินไม่ใช่เหรอ เอางี้ หลังจากที่เราหย่ากัน ผมจ่ายค่าชดเชยให้คุณ เอาเงินนั่นไปแล้ว เลิกกวนใจผมสักที อย่างที่คุณพูด เราจบกันด้วยดีเถอะ
ใครบอกว่าฉันรักเงินหรอก ฉันเลิกรักเงินตั้งนานแล้ว อีหาน ฉันแค่อยากอยู่กับคุณ ต่อให้ต้องเป็นหนี้ทั้งชีวิตก็ตาม
ตลกจัง เหอโยโยบอกไม่รักเงิน ใครจะเชื่อ ไปละ
อีหาน